เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมตอนนี้อยู่ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นะครับก็เอ่อตอนนี้นะครับผมอากาศแบบประเทศไทยค่อนข้างร้อนนะครับผมผมก็เลยจะสร้าง snowman นะครับผมเพื่อสร้างความเย็นให้กับโลกใบนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เฮ้ยจ้องหน้าเฉยเลยนะฮะเดินไปสิคือเวลามันเดินปุ๊บมันก็จะสร้างเป็น snow นะครับผมนี่ อ้าวเฮ้ยไม่สร้างเหรอโอเคช่างมันนะครับผมก็เดี๋ยวอย่างแรกที่ผมจะสร้างนะครับผมเดี๋ยวสร้างประมาณตรงนี้ละกันนะครับเดี๋ยวเอาเอ่ออย่างแรกนะครับผมเราจะเอา stone slab ครับผมแล้วก็ armor stand นะฮะอ่าแล้วก็จะเป็นเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมอย่างแรกเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้อันนึงนะครับผมเสร็จแล้วเราต่อขึ้นมาประมาณปึ๊บตรงนี้ละกันนะฮะโอเคก็อย่างแรกเดี๋ยวผมจะวางไปก่อนหนึ่งทีครับผมปึ๊บอ่าน่าจะตรงมั้งนะฮะแล้วก็ทุบเลยครับผมปึ๊บขอดูก่อน <laughs> ไม่ค่อยตรงนะครับโอเคเอาใหม่ประมาณตรงนี้ได้ป่าวะปึ๊บอยากให้มันตรงๆนิดนึงอ่ะโอเคผมจะพยายามวางให้มันตรงฮะตรงแล้วไหมอ่ะปึ๊บอ่าน่าจะได้อยู่นะครับผมด้านนี้แล้วก็เป็นด้านเฉียงตรงนี้นะครับผมปึ๊บอ่าทุบไปหนึ่งทีฮะนี่มันก็จะเริ่มซ้อนกันเป็นแบบนี้นะครับต่อไปก็เป็นด้านนี้ครับผมอ่าปึ๊บอ่าเอียงปึ๊บอ่าเสร็จแล้วก็เท่าที่มองนะครับผมก็จะเหลือด้านนี้ใช่ไหมก็วางไปเลยฮะปึ๊บ โอเคทุบนะครับนี่ก็จะพอดีแล้วนะครับผม ประมาณนี้ละกันนะฮะต่อไปครับผมเดี๋ยวเอาเอ่อใบไม้นะครับเอาสักของอาคาเซียละกันเนาะเดี๋ยวจะวางประมาณนี้ครับผม วางไปรอบๆก่อนละกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวทุบตรงนี้นะครับผมโอเคเฮ้ยโอเคประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเอารั้วนะครับผมซึ่งเป็นเอาเป็นรั้ว cobblestone กับรั้ว stone brick ละกันนะฮะโอเคผมจะวางแบบนี้ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็วางเชื่อมกันฮะปึ๊บปึ๊บอ่าก็จะเป็นเหมือนแบบว่าต้นไม้นะครับผมซึ่งนี่ฮะก็เอาไว้ใช้แบบว่าเป็นการตกแต่งได้นะครับผมเดี๋ยวเอ่อตกแต่งอะไรมันดีวะวางแบบ ไม้อะไรไว้ได้ไหมปึ๊บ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 นะฮะ อ่าก็แล้วแต่จะตกแต่งนะครับหรือว่านี่ให้มันดูเย็นนะครับก็ใส่ snow ไปได้นะครับผมนี่ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นเหมือนแบบอยู่ในสวนอะไรอย่างงี้ป่ะหรือแบบตกแต่งไว้ในบริเวณบ้านก็ดีนะครับผมก็จะแบบว่าแบบเป็นเหมือนต้นไม้อีกแนวนึงแล้วกันนะฮะโอเคอ่ะโอเคครับผมต่อไปนะครับที่ผมจะสร้างก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นที่กดน้ำนะครับผมอย่างแรกก็เอาเป็นอ่า dark slab นี่ครับผม dark oak slab วางไว้เป็นฐานแบบนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องใช้เอ่อนี่ครับผมเป็นบันไดควาร์ตนะครับแล้วก็บล็อกควาร์ตนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ครับผม armor stand ก็ต้องใช้นะครับอย่างแรกเดี๋ยวเราจะวางอ่าวางลงมานะครับซึ่งวางวางมันจะวางตรงหรือเปล่านะไม่น่าตรงนะครับเดี๋ยวเราใช้วิธีนี้ช่วยด้วยคือ dispenser เนี่ยครับผมมันจะแบบว่ายิง armor stand ได้ตรงนะครับผมก็ใส่ไปเลยฮะแล้วก็ยิงปุ๊บนี่มันก็จะวางแบบตรงเป๊ะเลยนะครับแต่แล้วเดี๋ยวใส่ชุดเกราะหนังไปหนึ่งทีครับผม ชึบนี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะวางนี่ครับผม quartz slab นะฮะเอ้ยบันไดควาร์ตนะครับผมแล้วก็บล็อกควาร์ตเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อกำแพงขึ้นมาหน่อยแล้วกันเอา piston มาครับผมเดี๋ยวเราจะดันมันลงมาฮะปึ๊บปึ๊บอ่าดันลงมาประมาณสอง สองจังหวะนะครับผม ก็ปึ๊บปึ๊บนี่ครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยครั้งที่สองนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอ่อเอา item frame มาฮะแล้วก็เป็นถังนมนะครับผมอ่ะแปะไว้นะครับ ถังนมชึบนี่มันก็จะเป็นเหมือนแบบตู้กดนมนะครับ ซึ่งนี่ฮะในบรรยากาศหนาวๆอย่างนี้นะผมกดนมอุ่นๆมากินนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเอ่อนี่ฮะอันนี้มันเป็นแบบว่าแตงกวาดองทะเลนะครับผมก็โอเควางไว้แบบนี้มันก็เหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนแก้วนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นอะไรดีวะ อันนี้นี่ brewing stand ฮะเป็นเหมือนแบบชงชงนะครับผมแบบเป็นที่ชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอ่า ได้อยู่นะได้อยู่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอา pressure plate ครับผมวางไว้ตรงหัวสักหน่อยปุ๊บนี่ประมาณนี้น่าจะได้นะฮะเป็นแบบว่าตู้ชงกาแฟนะครับผมอะไรประมาณแบบตู้ชงกาแฟนะครับผมแบบในยามอากาศหนาวนะฮะ <laughs> นี่อากาศหนาวนะเนี่ยเออปึ๊บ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 นี่ค่อนข้างจะได้อยู่นะครับผมแล้วก็อาจจะมี เอ่อตกแต่งเพิ่มอีกสักหน่อยนะ บรรยากาศหนาวเราเอาเป็นดอกแบบสีขาวๆแล้วกันปุ๊บนี่นะครับได้อยู่นะได้อยู่โอเคเดี๋ยวอีกอันนึงผมจะสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับผมต่อไปที่ผมจะสร้างนะครับผมมันจะเป็นแบบว่าโซนเหมือนแบบ เอ่อห้องครัวนะครับจะมีตู้เย็นนะอย่างแรกวิธีสร้างตู้เย็นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะใช้รางรถไฟนะครับผมกับรถไฟนะ โอเคอย่างแรกเราจะวางไว้อย่างงี้ครับผมปึ๊บปึ๊บวางรถไฟฮะแล้วก็เล็งทุบออกครับผมนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราดันมานิดนึงนะฮะชึบเอ่อน่าจะประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วผมเดี๋ยวเอา piston กับ redstone มาเหมือนเดิมฮะต่อไปเป็นบล็อกเหล็กครับผมอ่าบล็อกเหล็กเดี๋ยวเราจะดันบล็อกเหล็กลงมานะครับปึ๊บชึบ นี่ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำซ้ำอีกรอบนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้มันจะไม่มีบล็อกวางนะครับเดี๋ยวเราต้องดันอันนี้ลงมาก่อน ก็จะเป็นแบบว่าตรงนี้เอ่ออันนึง ปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับดันมันลงมาครับผมปึ๊บอ่าเสร็จแล้วก็วางรางได้ครับผมชึบโอเคทำเหมือนกันเลยครับผมปึ๊บอ่าทีนี้เราก็จะดันมานะครับผมดันระดับหนึ่งชึบอ่า หวังว่าจะได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูนะลองทุบเอ้ยลองดันลงมาครับผมไม่รู้มันจะได้เปล่าฮึบ ไม่ได้แฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่นะครับ ชึบวางรถรางนะครับผมเสร็จแล้วก็ทุบออกนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองลองดันใหม่แป๊บนึงเมื่อกี้ดันไม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่ฮึบ ประมาณนี้นะฮะเฮ้ยยังไม่ได้อ่ะ ฮึบ โอเคน่าจะพอได้นะ โอเคครับผมลองดันดูใหม่สิชึบปุ๊บอ่าได้แล้วครับผมเสร็จแล้วตรงนี้มันดำใช่ไหมแล้วก็จะทุบบล็อกนี้ออกครับผมอ่าทีนี้ก็จะได้แล้วนะครับชึบอุดไว้ครับผมโอเคตอนนี้ตู้เย็นของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม อาจจะวางเอ่อ อันนี้ไว้ข้างบนสักหน่อยไหมปุ๊บอ่าอันนี้แล้วแต่นะครับผมอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าหน้าต่างครับผม อ่าแบบเวลาทำกับข้าวเนี่ยมันจะต้องมีแบบหน้าต่างไว้ระบายอากาศนะครับก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งเป็นอ่า นี่ครับผม oak trapdoor นะครับเราจะวางแบบนี้ปึ๊บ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 เอ้ยปึ๊บแบบนี้ครับผมปิดไปนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับผมเอ้ยจะมืดแล้วเหรอไม่ได้นะ time set ศูนย์ ปึ๊บอ่าโอเคตอนเช้านะครับโอเคพอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเอ่อ quartz slab แล้วกันแล้วก็บันไดควอตซ์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาตกแต่งกันนะครับ อย่างแรกก็เดี๋ยววาง slab ตรงนี้แล้วก็บันไดแบบนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บนะครับอ่าต่อด้วยตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโซนแบบล้างจานนะครับผมโอเคก็จะเอาถังน้ำมาใส่ครับผมชึบแบบนี้นะฮะชึบอ่าประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นเหมือนโซนโซนล้างจานแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ นี่ครับผม tripwire hook อันนี้ก็จะเป็นอ่าอารมณ์แบบกดน้ำละกันนะเออแล้วก็เดี๋ยวตกแต่งซะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็น lantern ไหมได้ไหมปุ๊บอ่าให้แสงสว่างนิดนึงนะครับส่วนตรงนี้อ่า ใส่แบบเป็นกระถางดอกไม้ซะหน่อยละกันเพื่อความสวยงามนะครับ อ่าชึบนี่ดอกไม้อะไรดีวะเนี่ย อ่านี่ทิวลิปละกันปุ๊บอ่านี่ก็จะเป็นโซนห้องครัวหรรษานะครับไหนลองแบบใส่เป็นพื้นดูดิอาจจะสวยก็ได้อันนี้เป็นพื้นขาวนะครับพื้นไม้ขาวเฟิบเฟิบเฟิบ อ่าบรรยากาศจะได้ดูเหมือนเป็นบ้านไปหน่อยนะเออเฮ้ยก็สวยดีเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าโซนห้องครัวนะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับซึ่งค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ <laughs> ใช้ระบบอ่าเอ้ยผมเพิ่งเห็นว่าผมดันไม่เท่ากันแต่ช่างมันนะว่าผมผมกะไม่ถูกนะแต่ว่ามันออกมาอย่างนี้ได้ก็โอเคแล้วนะฮะใช้เป็นระบบ minecart นะครับผมเป็นรถไฟนะ <laughs> อุดช่องโหว่ไปฮะชึบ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 อ่าอย่าไปสนใจตรงนั้นนะครับผมเฮ้ยอุดไปไม่ได้เหรอ โอเคช่างมันปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับก็จะมีอ่าอันนี้เป็นแบบว่าที่กด นมอุ่นๆนะครับผมหรือว่าชงกาแฟอะไรเงี้ยนะครับมีแก้วพร้อมเลยนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้นั่นเองนะครับผมซึ่งนี่เป็นต้นไม้แบบเอาไว้ตกแต่งเป็นแบบสวนต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับก็ว่าไปนะโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันสวัสดีสวัสดีครับผม